ดวงในมือนี้ขึ้นนี่ผู้ขาหมอลำธนาน้อยเส้นลือสา ให้มาลองได้มาลำจงมาปกมาคุ้มจงมาคุมมาบังจงมากัง มา เลื่อมในคืน นี้ อ๋อ ละนอ นอ นวลนวล เอ อาลาหานี่เนาะแม่เนาะมันก็ธรรมดาดอกหมอลำหมอลองต้องมีการเกี่ยวข้องดอกถึงแห่งคุณครูนาบัดนี้ข้าก็ย่อมือล้อมคุณพระไทยจอมเกศพระองค์เลี่ยมกุมตัวข้ายาสุไลองค์พระพุทธนั้นได้มานั่งอยู่ถึงหัวสันดีดมาคุมตัวกระหม่อมผมวันนี้ละให้มีลิ้นได้อุดมเดชโดยสวัสดิ์ยันเดิมพออย่าได้มีนั่นลาให้นั่นลาให้มาเทียมไฟข้างไปตัวข้ายาสุวังให้มาอยู่ไฟขับไปกำไฟทั้งขวบขอเดิมพอขอเดิมแม่ละให้ตัวปัญญาเรียนไหลคือน้ำแม่สิธรรมหรือสู่ปัญญาผมมาลุนลัง ทั้งเดิมพ่อพังก็คือแม่น้ำทั้งห้าแม่กระแส กาบทั้งแม่นาดน้อยพี่ตนแม่ธรณีขอนันลาขอนันลาขอให้มีตาที่เป็นสองอายันโดขากาบทั้งหน้าข้าพร้อมไปส่วนกุดนาดที่วันดาอยู่ฟ้าแสนสันหลวงลงเชิญเอาองค์เอกเจ้าต้นปอพญาอินยินเดิมพอยินเดิมแม่ให้ได้ยินคำวอนแห่งลานจ่าเว้าขอให้คุณมาเข้าในมาโนซอยสื่นแม่นเดิมพ่อแม่นสีดำมืดคืนขอให้มาสวยปองปองขายาสุไล ตกถึงอาบอนบอนใดขอให้มาละให้ได้อย่าใส่อยู่คาตีดขอเดิมพ่อขอเดิมแม่ละให้คุณครูกิจผู้ปันแผ่แลเหลียวอาจารย์ผมมานำอยู่คุณครูนำสวยลูกศิษย์ดำมึนนี่อย่าฆ่าข้างเอาสมองขอไล่สวยโลกน้องน้ำปังกะใส่ข้องเมื่อนี้ละมาลำลองสลองบุญคุณพอให้มาล้อเรียบขับไปทางกำไฟล่างอย่าดันลามอย่าได้ผิดพลาดพังบูดปะประชันก่อนเชิญคมบาอาจารย์สอนใส่ในระยะไลวินนี่ขันเป็นไตนั่นนี่คุณครูก็ให้สวยยำพุ่มมวยปากความให้เรียนลิ้นเรียนลิ้นเอินมักโนดทุกสิ่งที่คุณพ่อบินดากาบจังคุณมันดาใส่น้ำสู้คำลูกสิลำวันนี้วันนี้เสียงดีข้าเก่งสีลำสิงละต่อสู่บ่มียานย้อนไผ่บ่มียานย้อนไผ่ เอาหมอลำหน่อยมาแต่ใส่บัดเนี่ย หางเครื่องเขาตีว่าเป็นลูกหมอแค้นบ่นะ หลานไม่ใช่เจอ ไปใส่สูตรบาทโทสายเดียวผลตัวนั้น ขนาดลูกกับซ้ำนี่แม่มันที่ซ้ำใดว่าสันทำไป เอาละฮาลีขอกระเพียนพี่น้องผู้มีเกียรติอันสูงสักสวัสดีมีผักผู้เกียรติสูงลุงป้าถึงเวลาแล้วเตรียมตัวตั้งท่ากินข้าวปลาเรียบร้อยทยอยเอินโมกันบางคนนั้นไหนนั่งเบิ่งกันเสยบาเคยฟังเคยเห็นตั้งแต่หมอลำโลหมอลำโลซุมนี่หัวลำบ่เข้าทาโศกเขาหลายเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่โศกเขาหลายจังว่าพ่อพบหน้าละมาอะไรพบกันนอกจากนั้นบ้านอื่นตำบลไกลแม่นทั้งใดคือกันชอบแต่ลำก้อนนี้ตามความจริงวันนี้หมอลำดีคนซาพวกเจ้าภาพจ้างมาหมดคณะเรียบร้อยลงหันดังก่อนขอกะย้อนผู้เปิดนั่งฟังเสียงฟังสำเนียงบทก่อนผ่านมาไหลแล้วบ่มีแนวรอท่าเวลาสามทุ่มสี่พาเทศแล้วแต่เศร้าเย็นแล้วสวดมนต์อุปกิจเบื้องต้นทุกอย่างกระทำหมดกำหนดการหมอลำคณะดนตรีพร้อมกะบางคนน่ะพยอมมาพร้อมหมู่ถึงนัดสู้อยู่ทางานแล้วจังสีมาเอาหันนั่นละหัวหมูคุณลงเอาหันนั่นละหัวหมูคุณลุงกับตั้งฝูงมวลมิตรเบาสติมาเอินเริ่มมางวกไว้น่ะมีขามอบให้คนหลักสาไปโลดตาแลนล่อคนเฒ่าเบิ่งแลส่วนพ่อแม่ข้างหน้าผมขอกราบคารวะเสียสละเวลาว่าบ่ลำวันนี้จะสิดีลื่นไหลฟังไปจะค่อนเคืองถึงละอายุซ้ำนี่ดึงให้นึกถึงฟังละไปเบิ่งจากถึงขึ้นก็จำเป็นมีหลานตื้อคุณพ่อมีหลานตื้อคุณแม่สิบ่เห็นผมเลยบ่ว่างานเศร้าแล้วเนี่ยว่าทำบุญนี่เขาอาศัยนำเพิ่นบัดงานโตเบิ่งเกินอย่าปมมีเสียบต่อสิไปเว้าใส่ไผ่อีกจังหนึ่งสาเด้อคุณพ่อลำนี้ขอกราบไปทุกท่านที่นาชนมาลำดนนั้นลูกจะเอินขวัญที่เกินเกิดนี่ละเด้อขอหลอกไปทำนอประทันฟองดังนั้นลาอาศัยเราพี่น้องชาวบ้านซอยเชียซอยนั้นลาพระนอกอเกลือเพื่อฟังกังขาในเด้อพ่อในเด้อแม่ไหนกะมาถึงงานคำคืนยืนแจงยืนแจงการแสดงความเบาหรือลำบอกขอทาหรือลำบอกขอทามาเบิ่งตาเบิ่งหน้าบ่ลำมื่นอย่าเฉยบ่ลำมื่นอย่าเฉย เอานี่ล่ะเนาะแม่เนาะยกแหลกแหกมานขึ้นหันสูงลงหันตำเป็นการไหวอ้อยอคู่ ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์เหตุตามเหตุจังได้เขตตามข้องว่าอาหังอันวาขานามาสิตตวานามาสักการแล้วรัตนังรัตนตรัยสังฆจังซึ่งความเคารพอาจารย์ยังซึ่งอาจารย์อารุมาปิตวายกขึ้นแล้วภาสังซึ่งภาษาเพิ่นว่าคุณครูบาอาจารย์ให้เหลี่ยมงำตัวข้าสัทธธรรมการสั่งอานิสงส์เสริมส่ง ป้าพ่อใหญ่ประสงค์หาบอนขึ้นเมืองป่าบอนดีจังเอาตัวผมนี่ได้มาซอยในงานบุญเด้อแม่เด้อสาราทุนมูลสับดอกใจไปไหลลอยจังเอาตัวของข่อยธนามาลำซอยขอพระคุณพี่น้องศรัทธาสั่งว่าแต่งบุญหมายความว่าเมื่อนี้เจ้าภาพศรัทธาคุณพ่อคุณแม่ของเฮาเสือแล้วว่ามีบาปพี่น้องเสือว่ามีบุญเสือว่ามีสวรรค์เสือว่ามีนะเอื่นคือกันบ่แม่ทั้งบุรีรัมย์เพิ่นเอื่นว่าบุญอัฐิเอออัฐะกับเสียเดียวกันนี่เนาะแม่เนาะเออพร้อมด้วยกองบวชกองอุปสมบทอันนี้ยกหน้ายกรุ่นเขาจังว่ากันเนาะว่าสั่นต่อไปเอาจากนั้นแล้วไหวอ้อยอคู่เสร็จเรียบร้อยเบาน้ำพอน้ำแม่ มาหอดจอดถึงจังสี่ลูกเต่ามาแต่พูดอีพอมาแต่บุรีรัมย์ผู้นี้ไก่เติบว่าสั่นต่อไป เออติดเขมรเบิ่งแต่หมอแค้นก็คือเขมรโลดว่าสั่นต่อแม่ฉะนั้นมาหอดมาถึงแล้วเมื่อสิบนิ้วผู้ข้าขอกราบนมัสการผ่านไปหาพระคุณเจ้าหลวงพ่อใหญ่ของเฮาหลวงปู่ของเฮาสามเณรทุกๆรูปทุกๆองค์ผู้เปิดเกียรติในงานเป็นประธานไฟสงฆ์คำขึ้นมือนี้ผู้เปิดอยู่ในศีลผู้เปิดกินในธรรมน้อมนำมาถึงทานนายกคดีทานกำนันผู้ขึ้นเปิดการเปิดงานลูกละลอคดีเด้อพร้อมด้วยเออคุณพี่โคศกคุณพ่อโคศกพิธีกรประจำเจ้าภาพของเฮาคณะเจ้าภาพของเฮาพี่น้องบ้านไกลบ้านไกลมาจากทั้งอื่นทั้งไกลก็มีเนาะแม่เนาะแขกผู้มีเกียรติของเฮาทุกท่านลูกเต้าขอกราบขอไหว้ไหว้เพื่อหยังบัดนี้แม่ไหว้เพื่อผู้ขาสลังพังพาดลำบ่มวนส่วนหูก็ขอกราบประทานอภัยไว้หลายๆไหว้เพื่อหยังบัดนี้แม่